บ่ายๆ แบบนี้ตระเวนกินกันจ้ะ
โอเค
แถวงามวงศ์วาน วัดบัวขวัญนี่เองไม่ไกลเลย ร้านนี้ได้มิชลิน 4 ปีซ้อนเลยนะ ใครที่ชอบรสเผ็ด เด็ด จัดจ้านต้องมา จานนี้เบาๆ ไม่เหม็นสมชื่อ ส่วนถ้วยนี้ละแม่แซ่บออกปากจ้า ซดน้ำทีร้อนไปถึงลำไส้ จานกลางก็คือกบพี่โรจน์สมชื่อมาก แซ่บเหมือนขนพริกมาทั้งประเทศ
กวาง
ผัดใบยี่หร่า
ผัดใบยี่หร่า
เออ กวางผัดใบยี่หร่า
โอเค
อันนี้หมูกรอบคั่วเกลือ
โอเค
หมูกรอบคั่วเกลือต้องกินกับน้ำซอสที่เขาให้มาด้วยนะ
ใช่
เออ ลอง
ซอสอะไร
ซอสออกรสชาติหวานๆ หน่อยปะ ดูนะ
นี่คือรายการปอบลง ปอบลงแล้วหนึ่ง ปอบเขมือบแล้วสอง ปอบขย้ำอีกสาม ปอบเหมาหมดโต๊ะคำที่สี่ และแล้วภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นลง ใครชอบแซ่บๆ รสชาติบ้านๆ มาทางนี้เชิญจ้ะ ปิด 4 ทุ่มเด้อ